แขวงทางหลวงชนบทขอนแก่นนะคะจำนวนเจ้าหน้าที่ 5 นายค่ะ ให้บริการประชาสัมพันธ์การให้บริการต่างๆนะคะแจกแผ่นพับพวงกุญแจค่ะ กระทรวงพลังงานนะคะสำนักงานพลังงานจังหวัดขอนแก่นค่ะจำนวนเจ้าหน้าที่ 7 นายนะคะ จัดกิจกรรมการออกหน่วยสาธิตการใช้เทคโนโลยีพลังงานทดแทนค่ะ กระทรวงการต่างประเทศนะคะ จากสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวขอนแก่นจำนวนเจ้าหน้าที่ 5 นายนะคะ ก็ได้จัดประชาสัมพันธ์กิจกรรมของหน่วยงานเผยแพร่ข้อมูลกระทรวงการต่างประเทศค่ะ กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นค่ะจำนวนเจ้าหน้าที่ 3 นายค่ะ ก็มีการจัดกิจกรรมแนะนำการส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมชนบทค่ะ สำหรับรายละเอียดการจัดกิจกรรมโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ก็ มีเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับท่านที่มาใหม่นะคะเพื่อให้ทุกท่านนะคะได้รับทราบแนวปฏิบัติร่วมกันดิฉันก็ได้ขออนุญาตแจ้งกำหนดการคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ เน้นย้ำเรื่องเมื่อรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านประธานในพิธีท่านพันเทพเสาโกศลนะคะเดินทางมาถึง สถานที่จัดงานนะคะพิธีกรก็จะได้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะได้ร่วมกันปรบมือต้อนรับท่านรองผู้ว่าพันเทพเสาโกศลค่ะ หลังจากนั้นนะคะพิธีกรก็จะได้เรียนเชิญท่านสุพัฒนศักดิ์เตียรัตน์บวรชัยนะคะท่านปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มบริหารงานปกครองค่ะเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวในวันนี้ซึ่งพร้อมกันนั้นนะคะก็จะได้เรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดได้ยืนบริเวณด้านหน้าเวทีเป็นสองแถวนะคะ พิธีกรก็จะได้เชิญประธานดำเนินการดังนี้ค่ะลำดับแรกก็จะได้เรียนเชิญท่านเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีค่ะ และเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะคะจากนั้นก็จะได้ถวายกล่าวถวายสดุดีพระเกียรติคุณนะคะ
เอาไง
พิธีกรก็จะได้เชิญท่านประธานนะคะได้เข้าประจำแท่นยืนเพื่อรอรับคำกล่าวรายงานและเชิญหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดนะคะจากเดิมที่ยืนอยู่ด้านหน้าเวทีนะคะก็จะได้เรียนเชิญท่านขึ้นไปยืนบนเวทีด้านหลังท่านประธานนะคะ
อันนี้ร้องยัง ไอ้อันนี้ร้องได้ยัง
จากนั้นก็จะได้เชิญท่านผอ.อาวุโสนะคะคือท่านปลัดสุพัฒนศักดิ์นะคะและหัวหน้าส่วนราชการอำเภอทุกท่านดังที่ได้อ่านรายนามไปเมื่อสักครู่นี้นะคะได้ประจำจุดยืนตรงบริเวณด้านหลังโพเดียมของท่านผู้กล่าวรายงานนะคะ หลังจากนั้น ก็เป็นการกล่าวต้อนรับและกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ค่ะท่านประธานก็กล่าวเปิดการปฏิบัติกิจการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวค่ะ เสร็จพิธีกรก็จะได้เชิญประธานลงบนเวทีนะคะมาบริเวณด้านหน้าเวทีหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะและหลังจากนั้นก็จะเป็นการมอบนะคะอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์นะคะแล้วก็มอบถุงยังชีพมอบพันธุ์ปลานะคะมอบโฉนดที่ดินนะคะและก็มอบทุนการศึกษานะคะในบริเวณด้านล่างด้านหน้าเวทีค่ะ
ค่ะ จากนั้นพิธีกรก็จะได้เรียนเชิญท่านประธาน เดินเยี่ยมชมบูธนิทรรศการต่างๆนะคะตรวจเยี่ยมให้บริการ โครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการตรงนี้ค่ะ
ค่ะและนอกจากนั้นนะคะท่าน ประธานในพิธีนะคะแล้วก็ทีมคณะแพทย์นะคะก็จะได้ออกเยี่ยมบ้านนะคะไปดูผู้ป่วยยากไร้นะคะและก็ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะคะและผู้พิการในพื้นที่เขตตำบล สำโรงนะคะจำนวน5รายด้วยกันนะคะซึ่งในส่วนนี้นะคะศูนย์ราชการต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโรงพยาบาลหลักของแก้วแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลนะคะและก็บริหารหมู่บ้านนะคะจาก ส่วนราชการจังหวัดไปเยี่ยมนะคะ
ขณะนี้เบื้องหน้าของทุกท่านบริเวณด้านหน้าเวทีนะคะ คุณแม่ติ๋วนะคะท่านดร.รัตนพรสมบูรณ์นะคะได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วค่ะถ่ายภาพตอนนี้กำลังบันทึกภาพความทรงจำนะคะเป็นเกียรติภูมิของโรงเรียนศรีหนองกาววิทยาค่ะร่วมกับท่านผู้อำนวยการและคณะครูทุกท่านค่ะ นี่คือทีมสถานที่นะคะ
ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะคะจากโรงเรียนศรีหนองกาววิทยานะคะเมื่อวานทั้งวันนะคะทั้งคณะครูนักเรียนนะคะ
อีกท่านหนึ่งค่ะหมอเปียท่านสจ.ณัฐพลสุขเปี่ยมทองค่ะ ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำเภอหนองสองห้องเขต2นะคะท่านสจ.มิ้งของเราค่ะ
ค่ะช่วงนี้ระหว่างที่รอท่านประธานมาถึงพิธีนะคะขอประชาสัมพันธ์นะคะ สำหรับ ผู้ที่มารับบริการนะคะช่วงนี้นะคะหน่วย รับบริจาคโลหิตและก็บริจาคอวัยวะนะคะได้พร้อมแล้วสำหรับท่านไหนมีความประสงค์ที่จะบริจาคโลหิตนะคะบริจาคอวัยวะไม่ว่าจะเป็นดวงตาหรืออวัยวะใดๆในร่างกายเพื่อเป็นกุศลนะคะเพื่อช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์นะคะสามารถบริจาคได้ที่หอประชุมด้านหน้าของโรงเรียนศรีหนองกาววิทยานะคะอันนี้ขอประชาสัมพันธ์ค่ะ
และเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มาร่วมงานในวันนี้นะคะดิฉันในนามตัวแทนโรงเรียนศรีหนองกาววิทยาขอแนะนำสถานที่สำคัญสำคัญนะคะจุดแรกคือน่าจะเป็นห้องน้ำนะคะอยู่2จุดนะคะจุด ฝั่งทางทิศตะวันตกของหอประชุมค่ะแล้วก็เป็นห้องน้ำสร้างใหม่นะคะอีกจุดหนึ่งคือฝั่งทางทิศเหนือนะคะซึ่งถ้าเดินตรงไปจะไปเจออาคารชั้นเดียวนะคะเดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาค่ะ และจุดอื่นๆนะคะจะมีลูกๆรอดอ10 นายนะคะรอให้บริการแนะนำสถานที่หากท่านไปไม่ถูกอะไรยังไงให้แจ้งลูกๆโรงเรียนศรีมงคาวิทยาได้เลยนะคะ พร้อมที่จะรับใช้พี่น้องประชาชนชาวอำเภอหนองสูงห้องค่ะ
ค่ะจะเห็นได้ว่าการจัดงานพอสวในวันนี้แบ่งเป็นสองส่วนนะคะถ้าท่านเดินเข้ามาในโรงเรียนศรีมังกาวิทยาจะพบว่าด้านหน้าจะเป็นหน่วยแพทย์นะคะให้บริการในเรื่องของการดูแลสุขภาพการตรวจสุขภาพการรักษาสุขภาพทั้งหมดนะคะท่านไหนผู้พิการท่านใดต้องการที่จะไปรักษาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตรวจโรคทั่วไปนะคะในเรื่องของทันตกรรมนะคะแล้วก็ในเรื่องของการ ตรวจสายตานะคะวันนี้เรามีคุณหมอตานะคะผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของจักษุมาจากจังหวัดโดยเฉพาะนะคะต้องประชาสัมพันธ์ในวันนี้ค่ะว่าหน่วยแพทย์พอสวนะคะเรามีเจ้าหน้าที่คุณหมอผู้เชี่ยวชาญมาจากทางส่วนกลางและส่วนจังหวัดมาให้บริการกับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอหนองสองห้องนะคะในตำบลสำโรงและก็พื้นที่ตำบลใกล้เคียงในวันนี้นะคะท่านไหนมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเชิญในด้านศูนย์หน้าของใต้อาคารเรียนของโรงเรียนศรีกาวิทยาได้เลยนะคะ
ค่ะอยากทราบจำนวนสมาชิกพอสวค่ะ การจัดงานที่จัดได้ยิ่งใหญ่ทุกครั้งที่ไปร่วมงาน
ใช่ค่ะ
อยากทราบว่ามีจำนวนทั้งหมดกี่คนคะ
ในจังหวัดขอนแก่นใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งหน่วยแพทย์พอสวในจังหวัดขอนแก่นนะคะมีสมาชิกทั้งหมด 4,924 คนนะคะซึ่งประกอบด้วยแพทย์จำนวน 226 คนนะคะทันตแพทย์ 215 คนนะคะเภสัชกร 138 คนพยาบาล 1,509 คนนะคะสายแพทย์และสายสาธารณสุขอีก 1,610 คนและก็ยังมีสายสนับสนุนอีก 1,226 คนนะคะซึ่งตอนนี้จังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็น มีหน่วยแพทย์พอสวเป็นคณะใหญ่มากนะคะจำนวน 4,924 คนค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพลังมวลชนนะคะนอกจากหน่วยงานราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจแล้วนะคะประชาชนทุกหมู่เหล่านะคะในอำเภอหนองสองห้องก็ได้ร่วมกิจกรรมหน่วยแพทย์พระบาทสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวในวันนี้ค่ะ ค่ะขออนุญาตเรียนแจ้งรายชื่อหัวหน้าส่วนราชการนะคะที่จะได้ไปยืนอยู่ด้านหลัง ท่านผู้กล่าวรายงานในช่วงที่ท่านรองผู้ว่าเดินทางมาถึงนะคะ ท่านแรกจะเป็นปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองค่ะ ซึ่งท่านรักษาราชการแทนในอำเภอหนองสองห้องนะคะ นายสุพัฒนศักดิ์เพียรัตน์บวรชัยค่ะ ต่อมาคือท่านดรวันนิวัฒน์สมบูรณ์นะคะ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่น เขต10ค่ะ ท่านดรรัตนพรสมบูรณ์ค่ะ ท่านผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนอมตะวิทยา ซึ่งขณะนี้ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ ท่านสิริชัยชัดชัยพลรัตน์ค่ะ ท่านสจ ขอนแก่นอำเภอหนองสองห้องเขต1นะคะ ท่านสจณัฐพลกลุ่มเหรียญทองค่ะ ท่านสจขอนแก่นอำเภอหนองสองห้องเขต2ค่ะ ท่านพันตำรวจเอกทีทัศน์พงษ์สุวรรณ ท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรหนองสองห้องค่ะ ว่าที่ร้อยตรีพิสุทธิ์ขอดีท้องถิ่นอำเภอหนองสองห้อง ร้อยโทชัยวัฒน์อ่อนมาศค่ะสัสดีอำเภอหนองสองห้อง นายมานิตชุ่มนาเสียวค่ะ เกษตรอำเภอหนองสองห้อง นายวิสิทธิ์หมูเฮาค่ะปศุสัตว์อำเภอหนองสองห้อง นายบรรจบโสดาศรีค่ะ สาธารณสุขอำเภอหนองสองห้อง นางจิรสุภาสมบัติธรดลพัฒนาการอำเภอหนองสองห้อง แพทย์หญิงสุมาลีวนาทรัพย์ดำรงค่ะ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองสองห้อง นางสาวพิมพาวงบอกค่ะ เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดขอนแก่นสาขาหนองสองห้องค่ะ นางสุภาพรนามนูค่ะ รักษาการสรรพากรอำเภอ นายบุญถิ่นชัยคำพาค่ะ ผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาหนองสองห้องค่ะ นางบุญรัตน์คงสมชาติ ท่านผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองสองห้องค่ะ
นายศักดิ์สิทธิ์ธีระยุทธกุลนะคะนายกเทศมนตรีตำบลหนองสองห้อง นายพรเทพคงเทพนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสองห้อง นายวสันต์เปรมศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเม็กนายธนัยทองมั่งมีศักดิ์ตระกูลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงเค็งนายสุภาพแสงมณีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเค็งนายกัมปนารุ่งวันนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาเมื่อนายสมชายสง่าภาคภูมินายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอน นายสุบรรณโมกขะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดง นายยานภากิจสังหารมาศนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ล้อมนายสงวนเทวหานายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังหิน
นายสุภาพบุญค่ะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปลาค่ะนางรัตวันสายสุขนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงนายพิสุทธิ์ศักดิ์พิมนาค่ะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนดูค่ะนายสะอาดนายรักค่ะกำนันตำบลดอนจานนายณรงค์โชคคำค่ะกำนันตำบลหนองเม็กนายวรวุฒินาลำพูนค่ะกำนันตำบลดงเค็งนายสุพลบุญถาวรค่ะกำนันตำบลตะกัวป่า นายสุภวัฒน์อินราชค่ะกำนันตำบลหนองสองห้อง นายสมชายเอี่ยมน้อย
นี่ค่ะครับขอถุงด้วยครับ ขอถุงด้วยครับแบบว่าครับ
นายสุขสุขเอกค่ะกำนันตำบลดงเค็งนายสุภาพคงค่ะกำนันตำบลหนองเข็ม นายชาติค่ะ
ส่วนลำดับพิธีการในการมอบสิ่งของนะคะและอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะมีหัวหน้าส่วนราชการจำนวน 10 คนนะคะ10 ท่าน ท่านแรกคือท่านรองพันเทพสาวโกศลนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นค่ะ ท่านที่สองค่ะ นายประจบแพร่ค่ะปลัดอำเภอขอนแก่น รองคุณกิติค่ะรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น ศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์เทียนเก่าค่ะเป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีนครินทร์ค่ะ
ค่ะ นายสุพัฒนศักดิ์เกียรติรัตน์บวรชัย ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอหนองสองห้อง นางราตรีเสาโกศลรองประธานแม่บ้านมหาดไทย ดร.รัตดาทองสมบูรณ์รอง